สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการเปรียบเทียบจำนวนเงินนะคะ เราจะเติมคำว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบสองข้อสองเติมคำว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับให้เลือกเติมเพียงหนึ่งคำนะคะมาดูข้อหนึ่งเลยค่ะ สี่ร้อยห้าสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์กับ สี่ร้อยห้าสิบแปดจุดสองห้า บาทนะคะ สี่ร้อยห้าสิบแปด เท่ากันในหน่วยสตางค์เป็นเจ็ดสิบห้าสตางค์กับยี่สิบห้าสตางค์เจ็ดสิบห้าสตางค์ก็ต้องเป็นยังไงคะ มากกว่าดังนั้นข้อหนึ่งก็จะได้ว่า สี่ร้อยห้าสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์มากกว่า สี่ร้อยห้าสิบแปดจุดสองห้า บาท ไม่ยากใช่ไหมคะ มาดูข้อสองต่อเลยค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาทกับ เจ็ดสิบเก้าจุดสองห้า บาท ทางด้านหน้านะคะ เจ็ดพัน ทางด้านหลัง เจ็ดสิบ เจ็ดพัน เป็นยังไงมะ เป็นยังไงกว่าคะ ถูกต้องค่ะ มากกว่านะคะ ข้อสองก็จะได้ว่า เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท มากกว่า เจ็ดสิบเก้าจุดสองห้า บาท ดูข้อสามต่อเลยค่ะ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ ทางด้านหลังนะคะ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ในหน่วยบาทนะคะ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาท เท่ากัน ในหน่วยสตางค์ ทางด้านหน้า ห้าสิบ สตางค์ ทางด้านหลัง เจ็ดสิบห้า สตางค์ ห้าสิบ สตางค์ เป็นยังไงคะ น้อยกว่าใช่ไหมคะ ข้อสามก็จะได้ว่า สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ น้อยกว่า สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ มาดูข้อสี่นะคะ ยี่สิบสี่จุดสองห้า บาท ทางด้านหลัง ยี่สิบห้า บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ ทางด้านหน้า ยี่สิบสี่ บาท ทางด้านหลัง ยี่สิบห้า บาท ยี่สิบสี่ บาท เป็นยังไงคะ น้อยกว่าใช่ไหมคะ ข้อสี่ก็จะได้ว่า ยี่สิบสี่จุดสองห้า บาท น้อยกว่า ยี่สิบห้า บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ ข้อห้านะคะ ห้าพันสี่ บาท ห้าพันสาม บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ห้าพันสี่ บาท เป็นยังไงกว่า ห้าพันสาม บาทคะ มากกว่านะคะ ข้อห้าก็จะได้ว่า ห้าพันสี่ บาท มากกว่า ห้าพันสาม บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ มาดูข้อหกนะคะ แปดร้อยห้าสิบสามบาทยี่สิบห้าสตางค์ กับ แปดร้อยห้าสิบสามจุดสองห้า บาท แปดร้อยห้าสิบสาม บาท แปดร้อยห้าสิบสาม บาทเท่ากันนะคะ ยี่สิบห้า สตางค์กับ ยี่สิบห้า สตางค์เท่ากันเลย เพราะฉะนั้นข้างหน้ากับข้างหลังเป็นยังไงคะ เท่ากันใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่า แปดร้อยห้าสิบสาม บาท ยี่สิบห้า สตางค์เท่ากับ แปดร้อยห้าสิบสามจุดสองห้า บาท มาดูข้อเจ็ดนะคะ หกพันสองร้อยห้าสิบแปด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์กับ หกพันห้าร้อยยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า บาท ทางด้านหน้า หกพันสองร้อย ทางด้านหลัง หกพันห้าร้อย หกพันสองร้อย เป็นยังไงคะ น้อยกว่าใช่ไหมคะ ข้อเจ็ดก็จะได้ว่า หกพันสองร้อยห้าสิบแปด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ น้อยกว่า หกพันห้าร้อยยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า บาท ข้อแปดนะคะ เก้าสิบเก้า บาท เก้าสิบเก้า สตางค์ กับ หนึ่งร้อย บาท เก้าสิบเก้า บาทเป็นยังไงคะ น้อยกว่าใช่ไหมคะ ข้อแปดก็จะได้ว่า เก้าสิบเก้า บาท เก้าสิบเก้า สตางค์ น้อยกว่า หนึ่งร้อย บาท ข้อเก้านะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ เก้าร้อยยี่สิบเก้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท กับ เก้าร้อยยี่สิบเก้า บาท สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นยังไงคะ น้อยกว่าใช่ไหมคะ ข้อเก้าก็จะได้ว่า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ น้อยกว่า เก้าร้อยยี่สิบเก้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ข้อสิบนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท กับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ดูในหลักหน่วยนะคะ เป็นห้ากับเป็นศูนย์ ห้าก็ต้องเป็นยังไงคะ มากกว่า ข้อสิบก็จะได้ว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท มากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ข้อสิบเอ็ดนะคะ สามสิบห้า สตางค์ ยี่สิบห้า สตางค์ สามสิบห้า สตางค์เป็นยังไงคะ มากกว่าใช่ไหมคะ ข้อสิบเอ็ดก็จะได้ว่า สามสิบห้า สตางค์ มากกว่า ยี่สิบห้า สตางค์ ข้อสิบสองนะคะ สามร้อยจุดสามศูนย์ บาทกับ สามร้อยจุดสามสาม บาท ไม่เหมือนกันในตำแหน่งสุดท้ายเลยค่ะ ทางด้านหน้าเป็นศูนย์ ทางด้านหลังเป็นสาม ศูนย์เป็นยังไงกว่าสามคะ ศูนย์น้อยกว่าใช่ไหมคะ ข้อสิบสองก็จะได้ว่า สามร้อยจุดสามศูนย์ บาท น้อยกว่า สามร้อยจุดสามสาม บาท เป็นยังไงบ้างคะในเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนเงินนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ